สวัสดีปีใหม่ปี 2568 นะคะทุกคน เช้าวันแรกของปีใหม่วันที่ 1 มกราคม 2568 นี้นะคะ ซ้อแตนนะคะจะพาทุกคนมาเริ่มต้นการตักบาตรนะคะ ที่ใจกลางเมืองพิษณุโลกค่ะ ซึ่งจะมีเป็นประจำทุกปีนะคะ
หลวงพ่อเปิดขบวนพรมน้ำมนต์ ซ้อแตนก็รีบวิ่งไปขอให้หลวงพ่อขอหัวให้เอาฤกษ์ต้นปีค่ะ
ตักบาตรเสร็จแล้วก็กลับมาเปิดร้านทองต่อค่ะ วันปีใหม่นี้นะคะ ซ้อแตนก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าและผู้ติดตามทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุนเอ็นดูและเมตตาซ้อแตนกับห้างทองชัยภัทรตลอดปีที่ผ่านมาค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี 2568 ทุกๆคนนะคะ ซ้อแตนขอให้ปีนี้นะคะ ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงเฮงเฮงในหน้าที่การงานและการเงินทุกๆท่านเลยค่ะ